หลังจากบ่ได้กินหลายมื้อ มื้อนี้สิจัด เจ้าเก่า นี่ ป้าจ๋า อันเปอเปอคือเก่า เนี่ยงามงาม นี่ครับ ว่าได้กินโดนมื้อนี้ มามา นี่ละลาดเก่าเจ้าเก่า ซบเบก ซอยเปอเปอ
Wow.
บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว วาลินอุบลเปิดแล้วน้ำเศร้าถ่วมเราไปขายของ มื้อวันไหนพฤหัส มื้อนี้ว่างก็ได้มาเฮ็ดคลิป มามากินนำกัน คุณเอาวัดซอดผัก
Wow.
ไปซื้อลาบเนื้อข้ากับต้นต้นหอมแข้งก็สั่น กิโลละสองร้อย ยิบมีหยังในกันเนี่ยเบิ่งไปเฮายิบผักก็ได้ <laughs> มามาต้องคำแรกแหกมันให้นี่ มากินบ่
เอาเลย
โอ้ยคุณ โอ้ยสะใจเด้พี่น้องเลย <laughs> จำแก้วขมอีกต่างหาก
Wow.
คุณถือเนื้อไว้ให้กินเอง มันเราก็แทบ ดีเขาไม่ได้เนี่ย มันต้องซื้อส่วนได้ส่วนไหล เขาก็ได้ให้ปีเขาแท้ มันแซ่บ คือไม่กินเอง แก้วว่าได้ ดีว่าได้ อันนี้เนี่ย แรกก็แซ่บ
แล้ว
ผมหวานในลำคอ
ของแท้
แก่ป่ะ เป็นแผ่นแข็งแกแด่เลยนะเฮ็ดเปิด มากี่เพีย เปิดซ้ำซ้อนนี่ได้พี่น้องเพราะมันเปิดหน่อยเด้ เปิดนี่ ตาใจ เจ้า เจ้ากับบีตอนซ้อนบียังไม่ให้เราเฮ็ดบีเห็นผมผมมาอีกเลย
มันจะจุเลย เด็กบึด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 ใจเลย
เมื่อนี้คือจากนั่น
จงเอาไว้ให้ปลูกเลยเนอะพักสะไล
เขาเศร้าเขาเศร้า สี่สี่มุ่งเหรอ มาประท่านมุงมุงกินเขาก่อน มุงมุงกินเขา แกงเกลือเจ้าเศร้า โอ้ย มันตั้งไว้บนแล้วก็ยังหวดอยู่
โอ้โหฮอดทุกว่า
เขาแซ่บเด้อพี่น้องมานี่ เขาแซ่บกินเขาแซ่บมานี่
บรรยากาศหนาหนาวเลยค่อย
เขากันทางกันน่าซ้อย
ประจำอยู่ ผ่านกองไฟ
ไปงานแต่งเขาอันเขาไปยิ่งเอางัวหน่อยงัวปีนึง แล้วขึ้นรถมืดตามเมาเมาอยู่ปาดก็มันกระโดดมันน่ะนะ มันก็แนมตามเมาเมาอยู่โอ้ยสู้กันได้
โอ้เห็นป่ามันโพด
เรียกว่าปวดโอ้ย
ผ้าอ่อนมัน
มันต้องว่าแค่งานดำ แต่ว่าจับยากยากกว่าจะได้ ไปแต่เก่ามุ่งเก่าจนเที่ยง
แค่
แค่
มันมันจะ
มันมันหูโตเนาะ
เอา ลองแลนหยอกเบิ้ง อ้าวกูดีว่า
อืม
มันก็ต้องหนีแหละเนาะ
ไปยืมปืนลูกโม่ ลูกโดดนะ
ยิ่งซ้ำยิ่งใส่ๆหรอ
มันเล่นมาได้แล้วมันแลนมาเท่า เล่นไปกับตุ่มเลย คือเลย ยืมปืนพยาบาล คือเงาขาดา
ลง
บนโลกตัวมันแลนบ่ไหวคือเก่านะ เพราะกระโดดได้วันนี้ มันเต่าไว้แม่นห่องหาแล้ว บ่กินแล้วไปมักไปแล้วก็บ่กล้ากินแล้วเนาะ แนมตาเมาเมาอยู่
ซ้ำซ้ำเตาเส้นน้ำตา
อืม
เจ้ากล้ากินอยู่ พอเห็นเขาเห็น
ตักยังก็
เตาเส้นน้ำตา
เต้าทะเลบ่
เตาบ้านเท่า เตาบก เอา เอามือเด้อ ก็เห็นเป็นก็แบบคอกหมูอ่ะสี่เหลี่ยม
แสบตาควนไฟมันดับ
นะเขาเอิ้นมาเตาเส้นน้ำตาเจ้าไข่
แบกเออบอกแบกกิ้วมันยังแพงข้อก่อน โอ้ยเขาแซ่บไรมันนี่ ก็จะได้กินผู้เดียว ใส่ลูกโดดก่อน ลาบแปดสิบข้าวเหนียวเศร้า น่าจะฮอดมาแรกอยู่หรอก ว่าน่าจะกินข้าวเที่ยง โอ้ย มากไป อันมากคือกี่เพี้ย แข็งแข็งแข็งแกใส่ติ่งดิ่ง ครับเปิดเลย ลมพัดวีวี หน้าหนาวกำลังมาก เกี่ยวข้าวอยู่เถียงหน้าพ่อแม่ ซื้อลาบมาสู่กินคนเกี่ยวเขา ที่จะสูงสูงมีความสุข คือว่านบ่ได้กินข้าวแรง กินข้าวเทื่อเดียวว่าน เพราะว่ามากมื้อนี้ กินแซ่บแล้วมันก็บ่จุกนำนะปกติมันกิน สามสี่คำมันก็จุก ยังไปได้อยู่สบาย นึกภาพบอกว่า คือกี่เพี้ยแข็งไงนะแข็งแก่แด้แล้วก็ยำ ขาดปึ๊ดปึ๊ดนะ ถึงใจได้เลย เมื่ออากาศเป็นอย่างไรมันจะบมันจะบนเหนียว น้ำหนุนจะพุยไปเลย มันมาเพีย เพียก็คือ น้ำย่อย ของงัวครับ ที่มันแข็งมันพร้อมที่จะย่อยสลาย แต่ว่า ความย่อยสลายน้ำย่อยมันมันบดมันบ่มี ปริมาณหลายสำนันมันก็เลยได้แค่ทำแค่ได้แข็ง เพียบ่ได้ปานนั้น ไปซื้อเท่าไรมันก็ให้แต่นี่มา โหระพา กินกับลาบบ่เคยกินเว้ย เคยกินแต่กับแจ่วฮ้อน กับลูกซี้น อืม แซ่บนี่หมูมีหมูกินน้ำหลายๆคนเนาะ อันเฮ็ดดีๆ ร่วมซอยกันกิน ผู้ตำกันนะโอ้ย เพราะอะไร เขาชาวบ้านว่าเบิด ลาบเป็นอะไร ครับสุดท้ายครับสุดท้าย
Wow.
ไม่อยากเรากินเลยแต่มันอิ่ม แซ่บ หวาน ผมหวาน <laughs> กล้องล่มล่มพัด จำนี้นะครับ